ทาแป้งเลยได้ <laughs> ทบมือเท้านี่ยังไม่ทาแป้งนะคะ สวัสดีลูกค้าสามสิบเก้าเอาสี่สิบห้าสิบไปจุดสิมาโลดให้อีกเอาถ้าลูกค้าถึงหกสิบหรือว่าห้าสิบขึ้นก็ได้อะห้าสิบขึ้นเดี๋ยวจุ่มสิลดอีกร้อยหนึ่งลดอีกร้อยหนึ่งนะคะช่องมีดพารวยอะนะสามสิบเก้าแล้วนะขอห้าสิบอ่ะขอห้าสิบขึ้นนะคะขอห้าสิบท่านขึ้นนะคะเข้ามาดูนะคะแล้วลูกค้าท่านใดที่เอาปุ๊บจุ่มจะลดให้เลยนะคะหนึ่งร้อย <laughs> จากราคาที่รวมส่งของสินค้าแต่ละเล่มแต่ละนั้นๆนะนะคะแต่ว่าเล่มเล็กเดี๋ยวจุ๋มก็จะจัดโปรเหมือนกันนะคะจุ๋มเตรียมอยู่นะคะเดี๋ยวจุ๋มขออนุญาตจะทำเป็นขัดเงาน้อยนึงก่อนนะคะแต่เอาทีละช็อตเนาะเพราะมันมีอยู่มันเรายังไม่หายไปไหนเพราะว่าจุ๋มไม่ได้หยุดนะคะสงกรานต์นะคะมันบอกฮอตกะอันนั้นเลยนะมาสวัสดีค่ะอันละกี่บาทคะคุณข้าวฟ่างอันใดคะ <laughs> อันใดคะบอกเบอร์นะเออบอกเบอร์นะคะเลขนะคะหนึ่งสองสามนะคะสี่อันนี้น่ะว่างอันนี้น่ะเพราะจะส่งวันนี้นะคะเล่มที่มีซอง พี อี นี่ก็คือจะส่งวันนี้นะคะ พี อี นะคะไม่ใช่ใครเด็กนะผมแจ้งก่อนนะคะอุ๊ยกระโดดขึ้นมาแล้วเล่มที่หนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยบาทเมื่อกี้จะพูดกับลูกค้าเลยว่าถ้าลูกค้าขึ้นมาห้าสิบขั้นจุ่มซีลดให้หนึ่งร้อยถ้าเอาให้หนูหนึ่งพันสี่ร้อยสวัสดีลูกค้าทั้งห้าสิบสองท่านนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทั้งสามท่านนะคะสวัสดีนะคะห้าสิบสองละหกกระโดดลงมาก็ถือว่าได้อยู่ได้ว่าถึงแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลืออยู่สี่สิบหกท่านนะคะเล่มนี้จะไม่มีฝักนะคะด้ามไม้พะยุงนะคะงานเหล็กแหนบนะคะตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุดมาตามสูตรของช่างนะคะสันนะคะจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะบ่แม่นเจ็ดมิล <laughs> เจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วกับบุละ <laughs> ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะสิบเอ็ดนิ้วสิบเอ็ดนิ้วนะคะความกว้างนะคะกว้างสุดนะคะจะอยู่ที่กว้างสุดจะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะสันหนาสันหนานะคะจะอยู่ที่หก เจ็ดมิลด้ามยาวนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่หกนิ้วไม่มีฝักนะคะเมื่อกี้จุ่มเว้ากับลูกค้าไปแล้วถ้าขึ้นเข้าคนเข้าดูห้าสิบท่านขึ้นจุ่มจะลดให้หนึ่งร้อยจากที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้วนถ้าลูกค้าเอากัน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถ้วนนี่คือราคารวมส่งนะลูกค้าราคารวมส่งนะคะแต่ย้ำนะคะไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะอ่าสามารถติดต่อสอบถามอยู่ได้เบอร์นี้นะคะศูนย์ เก้า ศูนย์นะคะเก้า สอง สามนะคะสาม หก สอง สามนะคะแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะมาส่วนนี้ปุ๊บ อันนี้จะเป็นแลมโบ้แต่ว่าเห็ดหลัง หลังคล้ายๆแบบนี้นะหลังคมหลอกอนุคาให้ดูนะคะ คมหลอกนะคะ เป็นแลมโบ้นะคะด้ามไม้พยุงนะคะ จุ๋มให้ดูลายไม้พยุงนะคะเอาชัดๆเลยนะคะลูกค้าไม่จกตาแน่นอนตรงปกแน่นอนนะคะถ้าเอาเล่มนี้ก็คือเล่มนี้ไปหาเลยนะคะ ราคาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะราคารวมส่งนะคะจะเป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุดน้ำมัน ตามสูตรของช่างนะคะ full tank นะคะด้ามไม้พยุงหมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ ไม่มีฝักนะจ๊ะให้ดูก่อนเมื่อกี้จุ๋มกีดไปแล้วนะ ฮะ แค่นั้นแหละเสียวเห็นแล้วก็เสียววิบวับวิบวับ เบอร์ เสียวน้องปาดถึงมือตัวเอง นะคะ นะคะปุ๊บ นะคะ นะคะ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะคะรวมส่งนะคะปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ มาเล่มที่สาม แลมโบ้เหมือนกันนะคะลูกค้าแลมโบ้ แลมโบ้นะคะ แต่ว่าต่างกันตรงไหนนะคะต่างกันตรงไม่มีบักหลัง บักหลังบ่มีนะคะด้ามไม้พยุงนะคะ full tank เหมือนกันนะคะลูกค้าหมุดโมเสกที่เราเชือกครบนะคะตรงนี้จะไล่เป็นเว้าลงมานี่นะคะ อย่างนี้นะคะ นะคะจุ่มให้ดูชัดๆนะคะให้ละเอียดนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุดน้ำมันตามสูตรของช่างนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบสอง สิบสองจุดสอง นิ้วนะคะความกว้าง จะอยู่ที่ สองจุดหก นะคะสันหนานะคะจะอยู่ที่ห้ามิลนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่หกนิ้ว หกนิ้วเล่มนี้ไม่มีฝักนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่งนะคะปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อย เจ็บไม่ต้องหัวใกล้น้อยหัวใหญ่เจี๊ยบเจี๊ยบนั่นแหละค่ะลูกค้านั่นนะ ของมันคือเป็นนะเดี๋ยวมันมัวบ่ฮะ เห็นเหลียวไปคือวิงวิงมาเล่มที่สี่นะคะจะเป็นโบวี่นะคะสาวกโบวี่บควรพาร์ทนะคะ
ป้าอันสูบอยู่ในกระสอบ
ให้ได้ไหนแซ่เนาะ
ไอ้โซ่ก็สิมาสูบเฮือนแล้วคนว่าเขาเห็น
บ่ จ้าแล้วแต่เพื่อนก็ได้อ่ะ
แล้วผู้ใดเป็นผู้เก็บคนว่าใส่น้ำเดียวกันปัญหาเด้คนว่า
ถามยายพูดแล้ว <laughs> ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดเจ็ดนิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่กว้างสุดจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง สันหนานะคะจะอยู่ที่ห้ามิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะเล่มนี้ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแท้ง ลายสวยนะคะเป็นตาไม้ด้วยนะคะ ลายไม้ไม่มีนะคะลูกค้า เราทำเองไม่ได้นะคะลายไม้นะคะลายไม้เล่มเดียวในโลกนะคะเนี่ยถ้าเป็นจุ่มๆสิมักตาลายไม้แบบนี้นะคะ หมุนโมเสกที่เราเชือกครบนะคะพูแท้งนะคะ ฮะด้ามจะเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ บอกคือไอ้แตกต่างกันอยู่สองหลัง นะคะ ถ้าเป็นตาไม้ถ้าคนมัก หมุดโมเสกที่รอยเชือกครบนะคะหมุดหมุดจากอันสามสี่สี่นะคะโมเสกสองรูหนึ่งนะคะ รูหนึ่งนะคะเล่มนี้จะเป็นโบวี่นะคะ กรีดก่อน ปุ๊บ มันเจี๊ยบอยู่แล้วอ่ะ ใกล้น้อยเพิ่งออกเพิ่งออกเพิ่งออกเพิ่งขอดไข่อ๋อเพิ่งปักน้ำ <laughs> เลยเจี๊ยบเจี๊ยบนะคะ อันนี้น่ะสามารถสั่งทำได้นะคะลูกค้า ห้อง พี อี นะคะ พี อี นะคะมันจะถือกว่าไข่เด็กอยู่ประมาณสามร้อยนะคะ ไข่เด็กอะ ไข่เด็กอะวัดขนาดแล้วก็จะว่ากันอีก <laughs> มันแพงอยู่นะนะคะไม่ต่างกันมากนะคะแต่ว่าแล้วแต่คนชอบเนาะ สามารถติดต่อสอบถามจุ๋มได้เบอร์นี้นะคะลูกค้านะศูนย์เก้าศูนย์นะคะเก้าสองสามนะคะสามหกสองสามนะคะ add ไลน์เบอร์นี้นะคะแล้วก็ลูกค้าก็แจ้ง แจ้ง โชว์เล่มที่ลูกค้ามักนะคะ แบบใดก็ได้เล่มนี้จะยาวกว่าเพื่อนนะคะ นะคะ ด้ามไม้พยูง full tang ทั้งหมดเลยอันนี้อย่างไรเดี๋ยวจะว่ากันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ JUMMi นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวจุ๋มจะเห็นอีกคลิปหนึ่งก่อนแต่ว่าอีกช่องหนึ่งนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ